ตรงลานเลยก็ได้ค่ะลานกีฬา
พี่บัวก็เดินทางมาถึงแล้วก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผอ.คณะครูอาจารย์ทางโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของน้องๆด้วยนะคะ ตอนนี้พี่บัวก็มาถึงเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บัวหน่อยค่ะ ให้พี่บัวกล่าว อะไรถึงน้องๆท่านผอ.แล้วก็ผู้ปกครองเล็กๆน้อยๆนะคะ น้องหมีเนย
ค่ะ พี่บัวนลินทิพย์นะคะ ไม่รู้น่าจะไม่รู้จักกันแน่เลยน้องยังเด็กอยู่เลย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลย น่าจะเป็นการมาทำกิจกรรมร่วมกันกับ บัวแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะ ที่มาทางเดินทางมาไกลเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนมากันในวันนี้นะคะ และเดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมกันนะคะ เย้
เย้หน่อยเร็วทำไหม
รอนานไหมเอ่ย มาตั้งแต่กี่โมงคะ7 โมงเช้าเลยเหรอ เรากินข้าวกันหรือยัง หรอ หิวหรือยังคะ ทุกคนหิวหรือยัง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะ วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ
อย่างแรก
โอเคค่ะเดี๋ยวลำดับต่อ